สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ โอเคครับวันนี้นะครับ เราอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์นอกนะครับเพื่อนๆก็เป็นรหัสของน้องโอน้องก้องนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ต้องบอกคลิปนี้เนี่ยว่ามันเป็นคลิปของ เกี่ยวกับอัศวินมายานะครับเพื่อนอัศวินมายานะครับผมขอพูดใกล้ไมค์แล้วกันนะในช่วงเวลาที่ผมพูดใกล้ไมค์ได้นะครับเพื่อน โอเค ก็คือ วันนี้เนี่ยหลายคนนะครับถามผมว่าอัศวินมายาเนี่ยควรสุ่มดีไหมครับพี่ควรสุ่มดีไหมครับพี่ควรสุ่มดีไหมครับพี่เยอะไปหมดเลยนะครับพี่ก็จะมาพูดถึงก่อนนะครับว่า อ่ามีอยู่ในสองกรณีครับ หนึ่งคุณชอบสอง เก่งไม่เก่งนะครับอ่าคุณเลือกเอานะครับถ้าคุณชอบเนี่ย และอยากได้มันมาอยู่ในเกมเนี่ยคุณก็สุ่มเลยครับเพื่อนๆแต่ถามว่าเก่งไม่เก่งเนี่ย อ่ามันเก่งนะครับมันเก่งแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์นอกเขาไม่ค่อยใช้กันเนื่องจากตัวละครมันค่อนข้างเยอะผมพูดเลยนะครับมันเยอะแล้วตัวเลือกใช้เนี่ยแน่นอนครับเขาต้องเลือกใช้พวกฮิบาริยามาโมโตะอะไรพวกนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะสำหรับอัศวินมายาก็จะเป็นตัวรองๆไปเลยนะครับเพื่อนก็ไม่ค่อยมีบทบาทเลยนะครับ อ่าประมาณนี้พูดแน่คร่าวๆสำหรับคนที่อยากจะเปิดอัศวินมายานะครับทุกคน ก็ส่วนตัวผมแล้วผมจะไม่เปิดมันนะครับเพื่อนๆแต่วันนี้เนี่ยผมจะไปเล่นแรงให้ดูด้วยคร่าวๆนะย้ำว่าคร่าวๆนะครับเพื่อนอาจจะเจอบอทด้วยซ้ำนะครับเพื่อนๆซึ่งผมเคยรีวิวอัศวินมายาไปแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูสกิลของอัศวินมายานะครับก็ไปดูซะนะครับเพื่อนๆอืม โอเคผมจะไม่อธิบายส่วนในสกิลเลยครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูคร่าวๆนะฮะ แน่นอนครับเพื่อนๆเชื่อเลยว่าหลายๆคนนะครับคงอยากจะเปิดนะฮะเพื่อนๆอัศวินมายาเนี่ยซึ่งส่วนตัวผมแล้วก็ไม่เปิดไงเออผมมองว่ามันยังมีอีกหลายตัวเลยนะครับข้างหน้าเพื่อนๆลองคิดตามนะสมมุติว่าเราเก็บมาแทบตายเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบใบเราไปเปิดนะครับอัศวินมายาเลยเนี่ยแบบรีบร้อนอยากจะเปิดนะครับ ก็แล้วถ้ามันไม่ได้อัศวินมายาอีกแล้วครับเพื่อนมันจะทวีคูณความเสียใจไปเลยนะอาจจะทำให้เพื่อนๆบางคนถึงกับเลิกเล่นได้เลยนะครับอันนี้ผมพูดความจริงนะ แล้วเพื่อนๆลองคิดดูถ้าเก็บณตอนนี้เนี่ยตัวเก่งๆกว่านี้มันจะเข้ามานะครับเพื่อนๆก็ คิดดูแล้วกันนะครับ ผมไม่อธิบายอะไรแล้วเพราะผมพูดไปใน stream หลายรอบมากนะครับส่วนสำหรับวันนี้นะผมจะมาเล่นให้ดูคร่าวๆนะสำหรับใครที่อยากเห็น skill ลง rank อะไรอย่างนี้นะครับอืม ย้ำว่ารหัสนี้ไม่ใช่ของผมนะเป็นรหัสของน้องก้องน้องโอ๊ตนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวไปดูกันใน พี วี พี มันจะเป็นยังไงอันนี้ผมเล่นในคอมด้วยเพื่อนๆก็ต้องบอกว่าผมไม่ถนัดเลยนะครับแต่จะกด skill ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆอ่าเราจะรออย่างนี้จริงๆเหรอ สิบหกวิสิบเจ็ดวิสิบแปดโอ้ยนานว่ะ ในเซิร์ฟไทยนี่ยี่สิบวิก็ต้องมาแล้วนะไม่เกินยี่สิบวินะเซิร์ฟไทยอ่ะจริงๆ อืม รอไปก่อนนะครับเพื่อนๆ เชื่อว่าคลิปนี้เนี่ยคงจะทำให้ทุกคนนะครับตัดสินใจได้หลายๆอย่าง เนื่องจากผมเนี่ยบอกไปแล้วว่าผมไม่เปิดนะครับสำหรับใครที่อยากได้มันเนี่ยก็เปิดซะ นะครับ เปิดซะ ไม่มีอะไรจะพูดเลยนะครับสำหรับตัวนี้มันอยู่ที่ความชื่นชอบของส่วนบุคคลด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ถามว่าตัวมันเก่งไหมมันค่อนข้างดีเลยครับเพื่อนๆแต่ว่าในอนาคตตัวเก่งเยอะกว่าเพียงเท่านั้นนะผมอธิบายเท่านี้พอนะครับทุกคน มาดู skill แรกกันเลยนะครับ เนี่ย skill แรกก็ปล่อย missile ไปนะครับเพื่อนอาจจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนถ้าเพื่อนๆได้ยินเสียงดังนะเพราะไมค์ผมตั้งตรงคีย์บอร์ดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ skill สองปั๊บปั๊บปั๊บ skill สามก็จะโอ้โหโหดนะครับถือว่าโหดอยู่นะครับเพื่อนๆส่วน skill พิเศษเนี่ยมันจะแยกเงาออกไปครับเพื่อนๆแยกร่างคล้ายๆมุคุโร่นะแต่ทิ้งร่างแยกไว้นะครับเพื่อนก็มันจะทำให้ stun ด้วยนะถ้าอีกฝั่งแบบวิ่งมาโดนนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะเห็นปะ stun นะครับถ้าวิ่งมาโดนนะครับประมาณนี้ ผมก็จะกดอะไรไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเล่นในคอมนะครับ <laughs> อย่างที่ทุกคนรู้กัน แต่ผมชอบการตีธรรมดาของอัศวินมายามากๆเลยนะครับ เห็นปะเนี่ยเห็นปะ โอ้โห ลื่นไหลลื่นไหล แล้วก็ ulti ครับมันก็เปลี่ยนร่างครับแล้วก็ฟาดไปประมาณนี้เลยแรงมากนะ ulti นะครับผม เห็นปะเนี่ยมันจะทำให้ stun ได้ด้วยนะเอ้ยมันก็ดีนะเอาจริงใน พี วี พี นะ เออ พี วี พี ค่อนข้างดีเลยนะครับตัวนี้ถ้าใคร อยากเล่นก็เปิดได้ถ้าใครอยากเล่นอ่ะแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าจะรอตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะก็เปิดไปได้ครับ หลายคนอาจดูคลิปนี้อาจจะตัดสินใจได้นะอ่ะผมก็ช่วยได้เพียงเท่านี้แหละครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันก็อยู่ที่เพื่อนๆอยู่ดีนะครับว่าจะเปิดมันหรือไม่นะอันนี้ก็ พี วี พี ให้ดูเลยนะ กดอะไรกระโดดวะอ๋อยังไม่มีครับ เนี่ยโอ้มันซัดไกลด้วยเลยครับเพื่อนๆเห็นปะ เจอ skill สามพุ่งเข้าไป เอาจริง skill พิเศษอะถือว่าเป็นมันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับของอัศวินแมนจุดเด่นของมันอะที่ผมเห็นนะณตอนเนี้ย คือมันสามารถแบบอ่าถ้าอีกฝั่งล้มใช่ไหมเนี่ยเรากดไว้ปุ๊บนี่ ได้เลยนะครับเทคนิคขั้นเทพเลยนะ ผมแนะนำเลยวิธีการเล่นเนี่ยอัศวินมายาเนี่ยถึงผมจะแบบอืมงึกงงักนะครับในคลิปนี้เพราะว่าปกติไม่ได้เข้ามาเซิร์ฟนอกเลยนะครับ เออแต่ผมเห็น combo มาแล้วคือถ้าเมื่ออีกฝั่งล้มมาเราเปิด skill นั้นรอเลยกันเพื่อน เนี่ย skill เนี้ย skill ไอเนี้ยรอไว้นะแต่เมื่อกี้มันเป็นแบบตายนะครับไม่นับนะเอาแบบที่มันล้มอ่ะเวลาเราตีแล้วมันร่วงลงมาอ่าแล้วเรากด skill พิเศษรอนะครับเชื่อว่ามันลุกขึ้นมานะครับมึงก็โดนอยู่ดี นะมันจะมีเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ถือค่อนข้างดีเลยครับตัวนี้ แรกๆมันก็จะดีนะครับเพื่อนๆหลังๆมันก็จะนี่เห็นไหมผมกดอย่างไวเห็นปะมันก็จะสตันนะครับทุกคน แล้วผมกดไว้ โอ้ไม่ได้จังหวะเมื่อกี้ไม่โดนนะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆชอบไหม เห็นคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็ไปเปิดนะครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้ารู้สึกว่ายังไม่ใช่เนี่ยก็ยังไม่ต้องรีบเปิดนะครับส่วนตัวมองว่าน่าจะเก่งกว่าโกคุเดระอนาคตนะครับ โกคุเดระที่เพิ่งเข้าไอตัวนี้เก่งกว่าถ้าความรู้สึกผมนะผมเล่นถนัดมือกว่านะครับ เนี่ยผมจะทำให้มันลงให้ดูนะครับแล้วก็กด skill H ไว้นะครับเห็นปะ skill H คือ skill พิเศษนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจผมตั้งปุ่มไว้ผมเลยพูด skill H โอเคเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็อัศวินมายานะครับอ่า คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะสุ่มหรือไม่สุ่มดีนะครับแบบได้ดู skill แล้วแต่ถ้าใครอยากเห็นรีวิว skill ชัดๆเนี่ยก็ไปดูได้เลยนะครับผมทำคลิปไปแล้วอีกคลิปแยกนะครับเพื่อนๆไปดูได้ย้อนหลังไปนะครับประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเพื่อนๆอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ